สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันแน่เสียง เสียงเป็นสาวมาเลยนะครับอันนี้ต้องมาถามไถ่กันก่อนมาคุยกันนิดนึงว่าโทรมาจากแถวไหนครับ
โทรมาจากสุพรรณค่ะ
ชื่ออะไรครับเดี๋ยวแนะนำแฟนรายการนิดนึงก่อนนะครับ
ชื่ออัญญาค่ะ
อ๋อน้องอันนะครับน้องอัญญานั่นเองนะครับ วันนี้น้องอันมีประสบการณ์ ที่เจอด้วยตัวเองว่าเป็นเรื่องที่รับฟังมาฝากพวกเราครับวันนี้
อันมีเรื่องว่าหลอนปนเศร้าก็ได้ค่ะ
ครับเชิญน้องอันเล่าให้ฟังเลยครับ
ใช้ชื่อเรื่องว่าฝากไว้ในดวงตา
ฝากไว้ในดวงตา
ใช่ในดวงตาคำนี้คือนอหนูไม้กาดยอยักษ์นายยะ
นัยยะอ่าฮะอ่า
ใช่
เชิญเลยครับ
คือ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องช่วงหนึ่งที่อัน เขาเรียกว่าลาพักร้อนแล้วไปพักที่ต่างจังหวัด
ครับ
ไปที่บ้านพี่ชายที่ทางภาคใต้แล้วกัน ซึ่งพี่ชายก็รับราชการอยู่ที่ทางภาคใต้เนาะ
ครับ
คราวนี้ ก็ได้ช่วงที่อันพักฟื้นอยู่เนี่ยอันก็ได้รู้จัก คือความที่เราไม่ได้เดินอยู่กับที่ก็ที่เดินไปเดินมาก็ไปรู้จักพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านพัก
ฮะ
คืออันก็ไม่รู้หรอกว่า เขามีความสัมพันธ์อะไรกับพี่ชายแต่ว่าแค่ว่าอยู่แถวบ้านพักเหมือนกันใช่ไหม อันก็เลย รู้จักพี่คนนี้ชื่อพี่ต่อ
อืม
คือช่วงที่รู้จักกับแกเนี่ยก็ มีปฏิสัมพันธ์ดีอะพี่คือคุยกันสนุก เฮฮาดีอยู่หรอกแต่ว่า มีอยู่ประมาณสัก3 วันหลังจากที่คุยกับพี่ต่อเนี่ยเป็น คนหนึ่งที่จะแบบว่า แกจะออกมานั่งที่หน้าระเบียงบ้านอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงโพเพถ้ากลางวันจะไม่ค่อยเจอแกเนาะ แล้ววันหนึ่งอ่ะอันเดินเข้าไปเที่ยวในบ้านแก ครั้งพออันคือเขาบอกว่าคือ อันไปแบบ ไปไม่ทันแบบโพเพไปไวหน่อยก็ไม่เจอแกก็เลยเสี่ยงเดินเข้าไปเที่ยวในบ้านแกเนาะ
ครับ
ขณะที่อันเดินเข้าไปอ่ะ อันก็เรียกเขาอ่ะ ในบ้านนี้เงียบกริบแต่สภาพบ้านก็ พับผ้าเสื้อผ้าคือเขาวางไว้เป็นระเบียบมากเลย อันเดินเข้าไปสักพักพอถึงตรงหน้ากลางกลางบ้านน่ะ ตอนนั้นน่ะอันก็ไม่คิดนะว่าอันจะเจอสิ่งนั้นน่ะ อันเห็น
เจอ เจออะไรฮะ
เห็นพี่ต่อแขวนคออยู่กลางบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปหาเขาที่บ้าน
ใช่ซึ่งไปหาผิดเวลากับที่ปกติ6 โมงถึงทุ่มน่ะจะเจอเขาอยู่หน้าระเบียงบ้านแต่วันนั้นน่ะอันเข้าไปตอน5 โมงเย็น ซึ่งอันเห็นเขาแขวนคออยู่กลางบ้านด้วยความที่อันตกใจอ่ะ อันก็ไม่รู้ทำยังไงด้วยความที่เราก็คือเป็นพยาบาลอยู่แล้วเราก็จะรู้เรื่องการช่วยคนอันดับแรกคือเอาเก้าอี้วางแล้วก็ขึ้นไปตัด เชือกที่แกผูกอ่ะ
อืม
ซึ่งแกก็หล่นลงไปนอนกองกับพื้นด้วยความที่พี่ต่อเป็นคนตัวใหญ่นะพี่
ครับ
อันก็เลย ไม่รู้ทำไงก็เลยเรียก วิ่งไปเรียกพี่ชายที่บ้านอันที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ต่ออ่ะ ให้พี่มาดูว่าเพื่อพี่ต่อผูกคอตาย
อือหือ
พี่ก็รีบวิ่งมาดีกว่าพี่ก็บอกว่าแบบตอนพี่รู้อ่ะพี่ยังหยุดพี่บอกบ้านไหน เนี่ยสามหลังหลังจากท้ายสุดน่ะจากบ้านพี่ไปหลังที่สามเนี่ย เขาผูกคอตายเร็วๆพี่ไปช่วยหน่อยเขาสลบไปแล้วแต่พี่ชายกลับไม่เดินไปแบบคือหยุดอันก็ทั้งลากทั้งจุงพี่อ่ะพี่เขาบอกหลังไหนเขาก็ถามแล้วค่ะพี่ซึ่งดูอาการพี่เขาเหมือนแบบ
อืม
ไม่ได้ตกใจอ่ะแต่งงอ่ะ
เออ
อันก็ยังไม่เข้าใจกับอาการของพี่ชายอันนะ อันก็ลากแกไปหน้าบ้านแกก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนู พี่ถามนิดนึงหนูเข้าไปทำไมบ้านหลังนี้ บอกก็ทุกเย็นน่ะหนูเดินมาคุยกับพี่คนนี้แหละ แต่วันเนี้ยมาไวก็เลยเดินเข้าไปหาเขาในบ้านถึงได้ไปเจอเหตุการณ์เนี้ย แกก็ดึงกระชากแขนอันกลับมาแล้วบอกว่า หนูฟังพี่นะ นี่มันบ้านร้าง
เอา
เอ้า อันก็บอก ร้างได้ยังไงก็หนูคุยกับเขาอยู่ตลอด เขาก็บอกไม่ใช่น้องตั้งสติให้ดีนะ ป่ะพี่จะพาเดินเข้าไปดู พี่เชื่อไหมว่าอันเดินเข้าไปในสภาพบ้านที่อันเจอพี่เขากับณปัจจุบันที่เดินเข้าไปหาเนี่ย มันคนละแบบกันเลย ต้นไม้ที่ว่าดูเป็นระเบียบสวยงามก็รก มีแต่กิ่งไม้มีแต่เถาวัลย์ขึ้น บ้านที่เคยเข้าไปเห็นที่พี่ต่อผูกคอ ที่เราเข้าไปครั้งแรกว่าบ้านสะอาดสะอ้านกับมีแต่หยากไย่มีแต่ขี้ฝุ่นแบบหนาเป็นคืบเงี้ย
จากที่อันบอกพี่บอกว่าตอนที่เจอเขาเนี่ยไปคุยกับเขาทุกวันเนี่ยบ้านเขาดูเป็นระเบียบ ใช่ไหม
ใช่บ้านเขาดูดีมากเลยคือดูเหมือนบ้านคุณอยู่แต่ณวันที่อันเดินเข้าไปกับพี่ชายนี่คือบ้านเรา แล้วจุดที่อันเจอพี่ต่อนอนลงตัดเชือกให้พี่เขานอนลงมาเนี่ย ก็ไม่มีร่างพี่ต่ออย่างที่พูด
โอ้โหแต่
แต่เหลือแต่เพียงเชือกที่ห้อยอยู่กลางคือ
อ๋อมีเชือกแต่พูดถึงเรามีสตินะแบบประมาณว่าพอเจอแล้วรีบช่วยเขาลงมาแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นพยาบาลด้วยเนาะ
ไม่เชือกนี้ ใช
เออมีส่ติดีมากแต่ว่าปรากฏว่า
ก็
แทนที่
ใช่
วิ่งมาตามพี่ชายไปช่วยปรากฏพี่ ลังเลลังเลประมาณอย่างเงี้ยเนาะ เลยเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เลย
อืม
อันก็แบบด้วยความมึนงงอ่ะพี่ชายก็เดินจูงอันกลับบ้าน แล้วเขาก็เลยเริ่มเล่าเรื่องที่บ้านหลังนั้นให้ฟัง
ครับ
คือประวัติของบ้านหลังนั้นคือพี่ต่อเป็นนายทหาร ระดับหนึ่งอ่ะที่มีบ้านพักอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วแกไม่ใช่คนที่ภาคใต้แกเป็นคนอีสาน
อืม
ซึ่งแกน่ะ คือเหมือนกับว่า มาอยู่แล้วไม่กลับขึ้นไปเลย แล้วมีวันหนึ่งเนี่ย พี่ต่อกลับขึ้นไปเยี่ยมพ่อแม่ ซึ่งเรื่องราวเนี้ยพี่ชายอันน่ะอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ครับ
คือพี่ต่อกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ต่อคือ ตัวพี่ต่อเองอ่ะ เขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่เขาไปเยี่ยมพ่อแม่ช่วงนั้นอ่ะ คือเขาประสบอุบัติเหตุ แล้วต้องสูญเสียดวงตา
อ๋อ
สูญเสียดวงตาแล้วคราวนี้ คือต้องเปลี่ยนดวงตาให้ แล้วจู่ๆก็มีนามผู้บริจาคดวงตาให้พี่ต่อ
อืม
โดยที่พ่อแม่เขาเป็นคนหามาคือการบริจาคอวัยวะเนี่ยบางทีเขาไม่ประสงค์ออกนามเราก็บอกไม่ได้ใช่ปะ
ครับ
ซึ่งดวงตาเนี่ยเข้ากับพี่ต่อได้ดีทุกอย่างเลย
อืม
คือเนื้อเยื่อยีนเซลล์โครโมโซมอะไรต่างๆเข้ากับพี่ต่อได้หมดคือเข้ากันได้ดีเลยอ่ะ และทุกครั้งที่ พี่ต่อมองตาตัวเองในกระจกอ่ะ มักจะมีแบบน่าจะทำให้เขาร้องไห้ตลอดซึ่งเขาก็ไม่รู้สาเหตุ
อืม
ทีนี้ ช่วงหายดีแล้วเขาก็ชวนพี่ชายอันนะกลับขึ้นไป พักมาพักฟื้นที่ภาคใต้เนาะแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ ซึ่งกลับขึ้นไปในช่วงที่เขาพักฟื้นเนี้ย เขาก็เลยนึกกับพี่ชายอันว่า เล่าเรื่องประวัติเขาว่าเฮ้ย ถ้ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังข้าเนี่ยเคยมีแฟนคน รักมากด้วยแต่พ่อแม่เนี่ยไม่เห็นด้วย เขากีดกันทุกอย่างก็เลย แอบได้เสียกันแล้วคราวนี้
อืม
พอ อยู่ๆแล้วก็แฟนข้าน่ะหายตัวไป ถ้าจำบ้านจำอะไรได้หมดก็ชวนพี่ชายอันน่ะไปดูบ้านผู้หญิง ซึ่งบ้านผู้หญิงก็อยู่ห่างออกจากบ้านที่ต่ออีกตำบลนึงนะ อันนี้การที่เขาไปหาบ้านผู้หญิงครั้งเนี้ยเขาก็หวังว่าอาจจะเจอเขาอะ แต่ปรากฏว่า เจอแต่บ้านร้างเหมือนกันคือบ้านสภาพบ้านคือพังแหล่นี่พังแหล่ก็ชาวบ้านเขาบอกว่า
อืม
บ้านเนี้ยเขาไม่อยู่หรอก แต่ลูกเขาเสียชีวิตแล้วเขาหายไป
อืม
เขาพูดแบบนี้ฮะก็ถามชาวบ้านว่าหายไปไหน หายไปไหนก็ได้ความว่า ไปอยู่วัด ทางที่หนึ่งอ่ะเหมือนไปปฏิบัติธรรมเหมือนรู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วก็ไม่พร้อมที่จะอยู่บ้านหลังนี้
อืม
ก็เลย พี่ต่อพยายามที่จะตามหาผู้หญิงคนนี้ คือตามหาไปเรื่อยๆถามคนนู้นจากคนนู้นก็ไปตรงนี้จนสุดท้ายเกือบใกล้มืดน่ะ ได้ข่าวว่าพี่เย็นแฟนเขาอ่ะ ไปอยู่วัดตรงวัดหนึ่งทางภาคอีสานน่ะ ซึ่งเขาก็ตามไปที่วัดนั้น ซึ่งสภาพวัดเนี้ยคือเงียบมากเหมือนแบบ ปลีกวิเวกอ่ะ
ครับ
พี่ต่อก็เดินเข้าไปแบบ กะว่าจะไปถามหาเอารูปไปด้วย สุดท้ายก็เจอแฟนเขาที่ชื่อพี่เย็นอ่ะ กวาดลานวัดอยู่
กวาดลานวัด
ใช่ก็ตอนนั้นก็ปาเข้าไป6 โมงจะทุ่มแล้วคือเวลาโพเพแล้วอะคือไปเจอเขาอะนะ
ครับ
ก็พี่ต่อก็เลยแบบ พี่เย็นเห็นพี่ต่ออะเขาก็พูดกับพี่ต่อว่า มาสักทีนะพี่รู้ไหมว่าเย็นน่ะรอพี่อยู่
อืม
คือคนรักกันนะเนาะค่ะอันเนี้ยคือเข้าใจได้ว่า เขาก็คงอยากเจอคนที่เขารักแล้วได้เขาก็ไม่มีใครทีนี้ก็เรื่องราวมันหนักตรงที่ว่าพี่ต่อถามว่าทำไมพี่เย็นน่ะลูกถึงตายแล้วเขาไม่รู้ว่าพี่เย็นตั้งท้องลูกอ่ะลูกเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่เย็นก็จะบอกพี่ต่อว่าลูกอ่ะแม่พี่ต่อ เอากลับไปเลี้ยง แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันนะ พี่เย็นเล่าด้วยแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยคือพี่ชายเล่าให้ฟังนะคือร้องไห้แบบ ร้องมากร้องอย่างหนักอะบอกว่าคือวันที่รู้ว่าพี่ต่อประสบอุบัติเหตุ แล้วเสียดวงตา มีปัญหาเรื่องดวงตาเนี่ย
ครับ
ในวันนั้นน่ะ ลูกสาวพี่ต่อก็ประสบอุบัติเหตุ ที่แม่เอาไปเลี้ยงอะ
อืม
และเสียชีวิต ซึ่ง ด้วยเหตุการณ์ไม่อะไรแล้วแต่คือ เขาบอกว่าลูกตกบันไดทั้งที่หลานน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบขึ้นบันไดเพราะกลัวปู่ดุ
อืม
แต่ลูกอะตกบันไดเสียชีวิต แล้ว ทางผู้ปกครองก็จำนงบริจาคดวงตาลูกสาวให้พี่ต่อ ซึ่งตอนนี้พี่ต่อไม่เคยรู้เลยว่าดวงตาที่ลูกตาเขาอะ คือดวงตาของลูกสาว
อ๋อ
พี่ต่อก็แบบ ซุดน่ะ คือเขา เหมือนจะรู้นิสัยแม่เขาอยู่แล้วอะแต่เขาไม่พูดอะไรไม่ออกอะน้ำท่วมปากอะ ก็คือ ก็กอดพี่เย็นบอกว่าพี่ขอโทษพี่ไม่คิดว่า คือ ดวงตาเนี้ยเป็นของลูกสาวตัวเองแล้วก็สองคนอะก็เลยบอกว่า เย็นรอพี่อยู่ก็ต้องการจะบอกให้พี่รู้เรื่องราวแค่นี้เท่านั้นแหละ แล้วสุดท้ายช่วงที่พี่ต่อกำลังแบบ สับสนในตัวเองอะว่าอะไรมันเกิดเหตุการณ์อะไรมากมายขึ้นกับตัวเขาขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่เย็นก็เดินเดินเดินลับไปทางท้ายโบสถ์ ซึ่งเป็นถ้าคาดการณ์ก็คืออาจจะเป็นจุดแม่ชีที่พักแม่ชีที่อยู่ตรงนั้นนะ
อืม
พอพี่ต่อนึกได้พี่ต่อก็เลยจะถามแบบจะไปหาพี่เย็นนะว่า เออจะถามไถ่ทุกข์สุขต่อเงี้ย ก็เห็นว่าก็เดินตามเข้าไปตรงที่พี่เย็นหายไปอ่ะ ว่าจะไปหาแม่ชี แต่ที่แรก พอหลบมุมของโบสถ์ไปได้หน่อยเดียว พอเลี้ยวเข้าตรงมุมโบสถ์ที่ แม่ชีหายไป กลายเป็น โกศอ่ะอัฐิที่มีรูปพี่เย็นติดอยู่หน้าอัฐิ
เอ้าเป็นสถูปใช่ไหมในวัด
ใช่ใช่ที่มันสถูปอ่ะ ที่พี่ต่อยิ่งงงเป็นไก่ตาแตกคือรูปนั้นคือรูปเมียของเขาที่เขาจำได้แม่น
อืม
ว่านี่คือรูปพี่เย็น แล้วสิ่งที่เขาเจอตอนก่อนหน้าเนี้ยคืออะไร คือทั้งสองคือทั้งพี่ชายทั้งพี่ต่อเนี่ยคือ เขาบอกนี่พวกพี่เห็นผีกันตอนกลางวันแสกๆตอนไม่เชิงแสกๆก็คือ6 โมงจะทุ่มมันโพเพอะเห็นผีตัวเป็นๆนะคือ
อืม
เหมือนกับพี่เย็นรอที่จะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พี่ต่อรู้อะ แล้วพี่ต่อไปเห็นกุฏิไปเห็นที่เก็บอัฐิเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็รับไม่ได้ก็เลยบึ่งกลับมาหาพ่อกับแม่แก ก็ วันนั้นพี่ชายเล่าให้ฟังว่า มันเกิดเรื่องราวแบบ ใหญ่โตมากเลยคือทะเลาะกันหนักมาก ก็พี่ต่อก็เลยขับรถกลับบ้านซึ่งขับรถมาแบบพี่ชายก็มาด้วยคือยิงยาวยันบ้านพักเขาเลยแหละคือมาถึงบ้านก็ส่งพี่ชายอันขึ้นบ้านเขาก็กลับมาบ้าน เขาก็ ตรงเนี้ยพี่ชายอันนะตอนแรกจะอยู่เป็นเพื่อนพี่ต่อบอกไม่ต้องเขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้คันนี้ ก็เลยต้องกลับเพื่อเลยรุ่งเช้าอ่ะพี่ชายอันอ่ะก็เลยไปหาพี่ต่อกะว่าจะพาเอาไปกินอะไรเพื่อแบบ เยียวใจกันหน่อยคือเห็นเจอเรื่องราวหนักๆมาด้วยอะเนาะ
อืม ครับ
สุดท้ายพอพี่เข้าไปเจอก็เจอพี่ต่อแขวนคอตายในจุดที่อันเจอนั่นแหละ
อ๋อ หมายถึงว่า อันน่ะมาพักพื้นที่นี่แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเสียน่ะเนาะแล้วก็ไปเจอ่เขา
ใช
คุยกับเขาปกติแล้ววันหนึ่งเรามาผิดเวลามาอีกเวลาหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าไปเจอเขาผูกคอตายแล้วเลยด้วยความที่ว่าเป็นพยาบาลเราไปช่วยเขาแล้วก็
ใช่
รีบมาตามคนอื่นไปช่วยว่าเขาผูกคอนะเอาตัดเชือกเขาลงมาแล้วปรากฏว่าคนที่ฟังเราเล่าให้ฟังเขารู้แล้วว่า
อืม
เฮ้ยบ้านนี้เขาเสียแล้วนะไม่มีใครอยู่
ใช่
แล้วเรื่องราวคือว่าเขาอาจจะเจอเรื่องหนักๆแล้วจนรับไม่ได้เนาะเพราะมารู้ด้วยว่าเขาเรียกว่าตาที่เขาใส่เข้าไปอ่ะดวงตาในตานั้นอ่ะเป็นดวงตาของลูกเขาที่บริจาค แล้วก็
ใช่
พอไปหาภรรยาเนี่ยปรากฏภรรยาก็ได้เจอได้คุยกันแต่ในที่สุด กลับกลายเป็นว่าภรรยาที่คุยกันเนี่ยพอจะไปถามไถ่คุยกันเพิ่มเติมกลายเป็นว่า เขาอยู่ในสถูปใช่ไหมไปเจอเป็นสถูปแล้วมีรูปติดอยู่โอ้โหมันก็หนักแหละ
ใช่ใช่
เสียทั้งลูกภรรยาก็ตายแล้ว
ใช่
แล้วเตงก็ประสบอุบัติเหตุด้วยเสียตาข้างหนึ่งแต่ดวงตาที่ถูกใส่เข้าไปเป็นตาของลูกแล้วจนกระทั่งแบบว่าพอกลับไปก็เหมือนแบบมันเฟลอะอะไรต่างๆมัน
ใช่ อ่า ก็คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าญาติ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อจะเอาดวงตาไปใส่ตาให้ลูกชาย
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหนักกว่านั้นอีกคือ ช่วงที่พี่ต่อเสียชีวิตอ่ะพี่ชายอันโทรไปบอกทางข้างพ่อแม่เขาปรากฏว่า ไม่มีใครสามารถลงมางานพี่ต่อได้เลย
อืม
เพราะ แม่พี่ต่อ หัวใจวายเสียชีวิตในวันนั้นเหมือนกัน
โอ้โห โอ้หนักมากเลยอันนี้คือแบบ
คือพีคในพีคอ่ะคือเขาทะเลาะกันหนักมาก
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวที่หนักอ่ะแล้วคงเนี่ย มันเกินจะรับอ่ะเนาะมันหลายๆอย่างมันค่อยๆประดังประเดเข้ามาก็เป็นเรื่องราวอย่างที่น้องอันบอกแต่ต้นว่าเป็นเรื่องราวที่ หลอนด้วยเศร้าด้วยเนาะก็เป็นเรื่องราว
นึกถึงสภาพที่อันเจอคนผูกคอตายอ่ะแล้วก็อันช่วยเขาตัดเชือกมาดังตุ๊บอย่างเงี้ยแล้วมาประคองเขาลงมาแล้วมานอนที่พื้นอย่างเงี้ย
ฟังแล้ว อืม
อัน มันจัดคือเขาเป็นคนปกติอ่ะแต่มาเจอจริงๆคือไม่มีอะไรเลยเป็นวิญญาณนะ
อืม
คือบ้านหลังนั้นรื้อไม่ได้คือเขาไม่รื้อราชการเขาไม่รื้อแล้วก็ไม่มีใครกล้ามาอยู่
อืม
เจอกันเยอะ
โอ้ ก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่แบบวิ่งมาตามพี่แล้วพี่แบบดึงเหมือนแบบลังเลลังเลดึงไม่ให้ไปจะไม่ให้ไปแหละแต่จึงไม่ก่ล้าพูด
ใช
โอ้ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเฮ้ยมันยังไงเนี่ยทำไมถึงไม่รีบไปช่วยเพื่อนบ้านเนาะเป็นคนรู้จักกันน่ะพอบอกว่าผูกคอตายปกติคนเราจะต้องกระตือรือร้นรีบไปช่วยให้เร็วที่สุดอาจจะไปช่วยแล้วก็ถ้าเขาอยู่ในใจก็ต้องปั๊มหัวใจแล้วก็รีบเรียกรถกู้ชีพรถพยาบาลมาไปส่งโรงพยาบาลนั่นเอง
ใช่
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบฟังแล้วแบบ เลยค่อยไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาพบกับเรื่องราวต่างๆที่มันแบบประเดประดังเข้ามาแล้วโอ้ใช่จริงๆด้วยเป็นเรื่องที่เศร้าแล้วก็หลอนด้วยในตัวเองด้วยก็เป็นประสบการณ์ทั้งหมดที่น้องอันนำมาฝากเราวันนี้ใช่ไหมครับ
ฝากไว้ในดวงตา
โอ้ฝากไว้ในดวงตาเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าหลายอรรถรสมากเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องอันมากเลยที่มาเล่าแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้ฟังด้วยนะครับ
ขอบคุณรายการที่ให้โอกาสเล่าด้วยนะคะ
ครับทุกยินดีมากนะครับยังไงมีโอกาส ที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์ให้พวกเราชาวปีนโต๊ะฟังไงก็เชิญน้องอันมาเล่าอีกนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ